จ้า ยายแสงก็ได้ไปเห็นเนาะ มาดามแดงเพิ่นออกมาเว้าเรื่องพิธีกรนางเอกหมอลำใจเกินร้อยที่ลงจากเวที มันเกิดจากสาเหตุอีหยัง นี่ล่ะ มาดามแดงเพิ่นก็เลยได้เอาออกมาชี้แจง เพิ่นก็บ่อยากให้ บ่ได้อยากเว้าดอก บอสบอยเพิ่นก็บ่อยากให้เว้าดอก แต่ว่าเพิ่นก็อดบ่ได้เนาะ เพิ่นก็อดบ่ได้ มันก็เกินเลยเกินไปจั่งซี้นะ ลาวก็เลยอยากว่าขอเว้าแหน่ มาดามแดงว่าจั่งซี้ ขอเว้าขอคุยแหน่ ในส่วนที่ว่าของน้องผู้หญิงที่ว่าตกฉากตกหยังแล้วก็มันมีเรื่องก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าซั่น มาดามแดงเพิ่นว่าจั่งซี้ ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว นางมีปัญหากับแฟนหรือกับผัวนั่นล่ะ กับสามีนั่นล่ะ คือสามีเพิ่นคือนี่ล่ะ คือพิธีกรนี่ล่ะ ว่าเป็น มีปัญหาในที่นี้ก็คือปัญหากับสามีคนนี้แหละ คือพิธีกรนี่แหละปัญหากันเนาะ เกิดปัญหากันขึ้น แล้วนี่ก็ด้วยความที่หมู่เขาหวังดี ในหมู่ในคณะน่ะ ในความหวังดีของในหมู่ในคณะเนาะ เขาก็เลยว่าเอาคำมัน คำมันบ่ดี มันบ่เข้าท่าน่ะ ก็ถอยออกมา หมู่ก็เลยว่าจั่งซี้ หัวหน้าก็เลย คือก่อนหน้านี้น่ะ หัวหน้าก็สนับสนุนเนาะ ให้ฮักกัน ให้มักกัน เพิ่นก็เข้าใจจั่งซี้เนาะ มันแม่น มันแม่นอยู่บ่ อันมาดามแดงก็ว่ากับหัวหน้าอยู่ มันคืออยู่บ่ หยังจั่งซี้นะ ว่าให้ฮักกันให้หยังกันน่ะ แล้วก็เห็นแล้วว่าเขาคือ พอออกจากหมู่นางก็ไปเว้าให้ผัวฟังจั่งซี้ แล้วคันหมู่บอกอิหยังเว้าหยังสอนหยังจั่งซี้ นางก็ไปเว้าให้ผัวฟัง มาดามแดงว่าจั่งซี้เนาะ โพสต์แต่ละว่า พอออกสื่อบ่ออกหยังโพสต์ โพสต์แบบมันออกมันว่าจั่งแบบนี้ แสดงว่ามัน เขาจั่งซี้จั่งซี้น่ะ ก็โพสต์ว่าให้หมู่กัน แต่บ่ออกสื่อดอก มันบ่ออกสื่อดอก เที่ยวส่องมานี่เมาเหล้าแล้วไปเว้าอีว่าผัวอิหยังไปเว้า เมาเหล้ามาแล้วนะ อันนี้ว่าผัวที่นี่ละ แต่หนูอะไม่อยาก คือว่าทางเมียนี่บ่อยากลง บ่อยากลงซั่นเถาะ ยังอยากอยู่ต่อ ฟังที่ แต่ว่ามาปรึกษาทุมมาดามแดงว่าสิแก้ปัญหาซอยหนูได้บ่ อิหยังได้บ่ หนูอยาก บ่อยากลง บ่อยากไป หนูขึ้น มีรถให้นั่งบ่ ขึ้นรถน่ะ บัดนี้เพิ่นก็บอกว่า ได้ รถมันก็ว่างอยู่ มันก็มีขึ้นอยู่ ไปหลายหลายอย่าง ฮอด โอ้ย เอามาฟังจากมาดามแดงเองเด้อจ้ะ ฟังลาวเว้าเด้อ ให้ลาวเว้าให้ฟัง มันสิได้ชัดเจน
แล้วบัดทีนี้ พอเป็นแบบนี้มื้อรุ่นมาโพสต์อีก ผัวน่ะโพสต์อีกค่ะ ก็เลยเว้ากันว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเด้อบัดนี้ เรื่องผัวเมียเขา เรื่องผัวเมียเขา เขาผิดกัน เฮาอย่าไปยุ่ง เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเขาดีกัน เฮาก็เป็นหมา ก็เลยไม่มีใครยุ่ง พอไม่มีใครยุ่ง ไม่มีใครคุย ไม่มีใครอะไรเลย หาว่าหมู่บ่สนใจเจ้าของ หาว่าหมู่ซังเจ้าของ
เห็นบ่คน
เอ้า เขาบ่ได้ซัง แต่เขาบ่อยากยุ่ง จะไปยุ่งทำไม ยุ่งแล้วน่ะ เขามาเว้าให้หมู่ฟัง เว้าเรื่องผัวให้หมู่ฟัง เพราะเขาแนะนำอันโน้นนี่นั่น แล้วไปเว้าให้ผัวฟัง ให้ผัวมาด่าหมู่ มันถูกต้องอยู่ติหมู่เจ้าว่า อ๋อ ข้อยก็เลยได้เว้าเรื่องอันตกฉาก ข้อยว่าอันเรื่องตกฉากก็คือกัน ต่ายฮู้บ่ว่าต่ายตกฉากนั่น หัวหน้าลาวฮู้อยู่เด้ ข้อยว่าจั่งซี้ บ่แม่นว่าลาวบ่ฮู้ บ่แม่นว่าลาวอยู่เทิงรถแล้วลาวสิบ่ฮู้ ข้อยว่าจั่งซี้ ให้ปรับปรุงแก้ไขเจ้าของเด้อ ข้อยว่าจั่งซี้ดอก ความข้อยบอกเด้ นางก็ว่าจ้าอยู่ บัดนี้เอาไปเอามายามมื้อเช้า มาแต่งกลอนลำแหม แต่งกลอนลำว่าแหม เป็นตาเหลือใจบ่คั่นน่ะ มาแต่งกลอนลำอันว่าไปว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว อันอย่าเหยียบย่ำอันอิหยัง ว่าไปดอก ของนางล่ะ ข้อยเห็นข้อยเลยแคปหน้าจอ ข้อยส่งให้หัวหน้าเบิ่งเลย หัวหน้าเลยเข้าไปเม้น หัวหน้าเข้าไปเม้นในโพสต์นั่น น้องเขาก็เลยลบ อันคำว่าตกฉาก คันสิว่าฉากนั้นเป็นฉากผ่านออกหรือบ่ออก มันไม่ได้ เพราะว่าคุณเป็นนางเอก เจ้าเป็นนางเอก ในเรื่องกล่าวถึงแต่เจ้า บ่ได้กล่าวถึงผู้อื่นเลย ฉากใดก็ซ่างก็สิกล่าวถึงแต่เจ้า ถ้าบ่มีเจ้ามันดำเนินการไปบ่ได้ มันเล่นไปบ่ได้ จากฉากนั้นที่จะจริงจัง กลายเป็นเล่นตลก หมู่เจ้านึกภาพออกบ่ เอาคนหนึ่งหนึ่งเว้าคือเป็นแนวนี้ อันนี้ เอา อันนี้ข้อยเว้าความจริงเด้ ข้อยเว้าถึงความเป็นมา ข้อยเว้าเรื่องความเป็นมา หมู่เจ้า ข้อยยังถึงบอกว่าให้ฟัง ให้ฟังแล้วก็พิจารณาเอา แล้วบัดนี้ข้อยสิเว้าประเด็นหนึ่งที่ข้อยเว้ามาตลอด ตั้งแต่เขาคบกัน หัวหน้าเว้าสู่ข้อยฟัง ข้อยก็เลยว่า เอา หัวหน้าแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ สิให้เขาคบกันมันแม่นบ่ ก็เลยว่าจั่งซี้ เอื้อยคือเป็นตะหงิดตะหงิดใจแท้ อันนี้คือข่อยเว้าอีหลี ไปถามหัวหน้าเบิ่งก็ได้ ข่อยเว้ากับหัวหน้าจั่งซี้เลย เอื้อยคือเป็นตะหงิดตะหงิดใจแท้ล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ ตั้งแต่บ่ทันได้มีประเด็นอิหยังกันเด้ โอ้ ก็จักข่อยสิว่าจั่งใดเนาะเอื้อย เพราะว่าเขาขึ้นมาบอกข่อย เขาก็ขึ้นมาบอกสองคน บ่แม่นบอกผู้เดียว คันบอกผู้เดียวเนี่ย พอข่อยสิห้ามปรามได้อยู่ แต่อันนี้เขาพร้อมใจกันมาบอกข่อยว่าเขาสิคบกัน บัดนี้พอมันมีปัญหานั่นมาแม่นบ่ ข่อยก็เลยเว้าว่า ล่ะ เขาสิ ปัญหาจะเขาลง เขาสิบ่ลงนำกันติ ข่อยว่าจั่งซี้ อันนี้คือเว้ามาแต่มื้อหัวหน้าลาวก็บอกว่า เขาบ่กล้าลงดอกเอื้อย เขาบ่กล้าลงดอก ข่อยเบิ่งแล้ว มันแม่นบ่น้อเนาะ ข่อยก็ว่าจั่งซี้ คือก็สิบอกจั่งซั้น มื้อนั้นนางบอกว่าผัวนางสิพาลงนี่เห็นบ่ แต่ทีนี้พอนางไม่ลง เขาก็เลยไม่ลงด้วยกัน เขาก็เลยบ่ลงนำกัน ข่อยก็เลยมองอยู่ว่า เหมือนกับจะรอโอกาส มันต้องเป็นแบบนี้แน่นอน อันนี้ข่อยเว้ากับเด็กน้อยสู่คนเลยสู กูว่ามันต้องถ่าเอากันลงแน่นอนเลย ตอนนี้เพราะว่ามันว่ามันสิลง มันว่ามันสิลงดูแล้วมันก็บ่ลง มันว่ามันสิลง ลงตอนนั้นมันก็บ่ลง เพราะว่าเมียบ่ลงนำก็เลยบ่ลง ถ้าเบิ่งเด้อ คันบ่แม่นความกู ข่อยว่าจั่งซี้ ข่อยเว้าน่ะ แล้วบัดนี้มันก็แม่นความข่อยอีหลี พอถึงวันนี้ปุ๊บ หัวหน้าเอิ้นไปอบรมแล้ว ก็บ่ตกฉากเด้ ประมาณสองหรือสามงานนี่ล่ะ หลังจากนั้นก็ตกฉากอีกต่อกัน 2 วัน
ได้ยินแล้วเนาะ ทุกผู้ทุกคนก็สิได้ยินแล้วเนาะ นี่ล่ะคนเฮาเนาะ นี่แหละ เพราะว่าเพิ่นก็ไว้เนื้อเชื่อใจเนาะ หัวหน้าเพิ่นก็บ่อยากอิหยัง นี่ล่ะ มาดามแดงเพิ่นก็ ที่จริงเพิ่นก็บ่อยากออกมาเว้าดอก แต่ทีนี้มันเหลืออด คือไปว่าให้หมู่คณะจนว่าหมดสุผู้สุคน ทุกคนเขาก็อยู่ฮักด้วยความจริงใจ ฮักอีหลี บ่ได้ว่าฮักเล่นๆ ไปหาคอมเมนต์ว่าให้จั่งซั้นจั่งซี้ มาดามแดงลาวก็ทนบ่ได้ ลาวก็ต้องออกมาเว้าออกมาคุย ถ้าแฟนคลับ FC อยากฟังต่ออีกก็จั่งค่อยเข้าไปเบิ่งในเพจของมาดามแดงเด้อจ้า สิได้รู้ว่ามันเป็นจั่งใด ยาวไปจั่งใด หยังจั่งใด นี่ล่ะ คนเฮานะ รู้หน้าไม่รู้ใจ อย่างที่ว่านั่นล่ะ นี่ล่ะ คือเฮ็ดตัดหนทางเจ้าของเนาะ แต่แกก็บ่ได้ว่าอิหยังดอก มันก็คือ แกก็อยากออกมาเว้าชี้แจง เดี๋ยวมันสิเป็นอันว่าหมู่คณะรังเกียจหรือซังหรืองอน เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่ฟัง แฟนคลับ FC ฟังเท่านี้ละ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า